นิ้ง กุลสตรีสดใส สามีซื้อดอกลิลลี่ใส่แจกัน เผยตนไม่ค่อยชอบ สวยแค่ตอนแรก บานแล้วหล่นเลอะเทอะ ร่างกายซูบผอมไปถนัดตานะครับ แฟนๆแห่ให้กำลังใจ หลังอดีตนางเอกแอบตัดพ้อครับ เวลาเห็นรูปภาพเก่าๆแล้วสะท้อนใจ อยากให้ร่างกายกลับเป็นดังเดิม ล่าสุดครับได้เห็นรอยยิ้มของสาวนิ้งกุลสตรี หลังออกจากโรงพยาบาลกลับมาที่บ้าน แม้ร่างกายจะซูบผอมลงไปถนัดตา แต่สามีครับซื้อดอกไม้มาให้ได้สดชื่นกันขึ้น โดยนิ้งกุลสตรีครับ ได้โพสต์ภาพนั่งจัดดอกไม้ลิลลี่ในแจกัน สีท่าหน้าตายิ้มแย้มสดชื่นขึ้น พร้อมกับแคปชั่นว่า ผ่านไปแถวปากคลองตลาดวันอาทิตย์ที่แล้ว พี่ใหญ่ซื้อดอกลิลลี่ ราคา สองร้อย บาท หนึ่งกรัม ห้าก้าน วันนี้เริ่มบานเต็มที่ สวยจัง ช่วงหลังเริ่มไม่ค่อยชอบดอกลิลลี่ เพราะสวยแค่ตอนแรกๆ พอเริ่มบาน เกสรตัวเมียสีส้มจะเริ่มหล่น และทำความเลอะเทอะ เลอะเสื้อผ้า พอเริ่มบานต้องรีบเด็ดเกสรตัวเมียสีส้มออก และก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจครับ บางก็คอมเมนต์ว่าหน้าตาสดใสมากค่ะ ขอให้แข็งแรงไวๆ บางก็บอกว่าขอให้พี่นิ้งแข็งแรงไวๆนะคะ รักพี่นิ้งค่ะ ชอบที่พี่นิ้งยิ้มบ่อยๆ สู้ๆค่ะพี่นิ้ง ขอให้แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ บุญรักษาค่ะ เป็นต้นครับ